สวัสดีค่ะ พี่น้องสุผู้สุคนค่ะ สาวอุบลมาแล้วพี่น้อง มื้อนี้สาวอุบลได้ทุเรียนเด้อพี่น้อง สั่งทุเรียน ทุเรียนมาจากไทยพุ้นละ สามกล่องพี่น้อง สามกล่อง สามกล่อง พี่น้อง ทุเรียนหมอนทองพี่น้อง พูใหญ่ๆ ป๊าด พี่น้อง พี่น้องมาเบิ่งเนี่ยล่ะ ป๊าด ปาด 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 หมอนทอง หมอนทองพี่น้อง มากินนำสาวอุบลพี่น้อง เฮ้ย พี่น้อง พี่น้อง ทุเรียน สามกล่องนี่ สามแพ็คนี่ 105 ดอลพี่น้อง หนึ่ง สอง สาม นี่พี่น้อง สามกล่อง 105 เหรียญ 100 ดอลก็ 2,400 พี่น้อง เนี่ย สามกล่องนี่ 105 ดอล เอาพี่น้องนี่ มา มา มากินนำสาวอุบลพี่น้อง น้ำลายไหล น้ำลายแตกละพี่น้อง พี่น้อง มาจากไทยพุ้นเด้เนี่ย โอ้ย พี่น้อง โอ้ย พี่น้อง พี่น้อง ว่าแม่นพ้อทองคำมาโลด พ้อทุเรียน ได้กินทุเรียน ว้าว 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 พี่น้อง โอ้ย โอ้ย เว้ามาน้ำลายแตก น้ำลายไหลพี่น้อง โอ้ย ทุเรียน กรอบนอกนุ่มใน ป๊าด คือแซ่บเลยพี่น้อง แซ่บ แซ่บพี่น้อง นะ พี่น้อง คือแซ่บแท้ กินก่อนพ่อใหญ่ล่ะ บ่ถ่าพ่อใหญ่ดอก พ่อใหญ่บ่ทันได้มาอยู่ ซื้อสามกล่องพุ้นพี่น้อง พี่น้อง อ๋อ หวานหวานพี่น้อง กรอบนอกนุ่มใน ในหน่อยๆนึง บ่ผิดหวังจ้ะ พี่น้อง กรอบนอกนุ่มใน บ่ผิดหวังพี่น้อง บ่เสียดายเงินเลย มันแซ่บ ของเฮาก็มา เลิกงานก็ไปเอาเลย มันแก่จัด มันหวานดีดีพี่น้อง พี่น้องทางเมืองไทยหากินง่ายเนาะพี่น้อง อยู่นี่หากินยาก หากิน ประมาณว่ามันแซ่บๆ แบบนี้มันหาบ่ได้นะ ส่วนมากมันจะมีเละๆ ปาด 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 พี่น้อง แซ่บคักแซ่บแน่ พุ้น กรอบนอกนุ่มใน พ่อใหญ่มา พ่อใหญ่สิมากินพี่น้อง แล้วพันนี้มาฮอด สาวอุบลบ่ถ่าลาว อยากหลาย